ที่ไปปิดไฟมาน่ากลัวชิบหาย
เดทั้งวันอะ ว่าเขาให้ที โอ้ ทั้งวันอะ ทั้งวันอะ วับนี่ วับนี่ ดูจนเครื่องเสร็จ วับนี่ ว้า ฉีกเลยจังหวะนี้ วนขึ้นบ้าน พับนี่อ่ะ โอ้จุกปั๊บ หลอกมันแล้วก็ยืนหลบตรงนี้ มันก็จะไปที่อื่น
ได้เอหน้าบ้านไหมใช่
เห็นไงโอ้โห
นี่ถ้าเปิดเสียงดังๆนี่คือเรียบร้อยฮะผมบอกเลย
ระดับ